สวัสดีครับ ในเวลานี้ทัพหงส์แดงลิเวอร์พูลนั้นยังคงเดินหน้าเสริมทัพอย่างต่อเนื่อง โดยหลังจากที่เพิ่งทุ่มเงิน 100 ล้านยูโรเพื่อกระชากตัวดาร์วิน นูนเยสเข้าสู่ทีม ล่าสุดลิเวอร์พูลได้บรรลุข้อตกลงในการคว้าตัวคัลวิน แรมเซย์แบ็คขวาดาวโรจน์วัย 18 ปี มาจากสโมสรอเบอร์ดีนทีมดังจากลีกสกอตแลนด์ด้วยค่าตัวที่ตกอยู่ประมาณ 4.5 ล้านปอนด์ซึ่งคัลวิน แรมเซย์นั้นจะเข้ามาช่วยแบ่งเบาภาระในทางกาบขวาของทีม หลังจากที่ในฤดูกาลที่แล้วลิเวอร์พูลต้องขยับโจ โกเมซไปลงเล่นเป็นแบ็คขวาอยู่หลายครั้ง โดยในวันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับเจ้าหนูคัลวิน แรมเซย์แบ็คขวาคนใหม่ของทัพหงส์แดง ซึ่งถ้าทุกคนพร้อมแล้ว ตามมากันเลยครับ และสำหรับในคลิปนี้ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนอย่าง UFA 2U ดูบอลสนุกมากขึ้นกับ UFA 2U สนใจแอดไลน์ไปที่ @UFA2U ดูรายละเอียดเพิ่มเติมที่คอมเมนต์ใต้คลิป โดยคัลวิน แรมเซย์เกิดเมื่อวันที่ 31 กรกฎาคมปี 2003 ที่เมืองอาเบอร์ดีนประเทศสกอตแลนด์ ปัจจุบันอายุ 18 ปี สูง 177 เซนติเมตร โดยเขาลงเล่นในตำแหน่งแบ็คขวา ซึ่งชีวิตในวัยเด็กคัลวิน แรมเซย์เขาเกิดและเติบโตขึ้นมาในเมืองอาเบอร์ดีน นั่นจึงทำให้เขาได้ฝึกฝนขัดเกลาฝีเท้าอยู่กับอะคาเดมี่ของอาเบอร์ดีนตั้งแต่อายุประมาณ 9 ขวบในปี 2012 ซึ่งแรมเซย์ใช้เวลาขัดเกลาฝีเท้าอยู่ที่อะคาเดมี่ของอาเบอร์ดีนราวๆ 7 ปี และจากฝีเท้าที่โดดเด่นจนเกินวัยไปไกล มันจึงทำให้คัลวิน แรมเซย์ถูกดันขึ้นสู่ทีมสำรองของอาเบอร์ดีนทันทีในฤดูกาล 2019-2020 ซึ่งในขณะนั้นเขามีอายุเพียงแค่ประมาณ 16 ปีเท่านั้น ซึ่งในเวลานั้นคัลวิน แรมเซย์เขาก้าวขึ้นไปติดทีมชาติสกอตแลนด์ชุด U16 เป็นที่เรียบร้อย และเขาก็เป็นนักเตะตัวหลักของทีมในชุดนั้นอีกด้วย โดยปีต่อมาในฤดูกาล 2020-2021 คัลวิน แรมเซย์ก็ถูกอาเบอร์ดีนเรียกขึ้นมาลงซ้อมกับทีมชุดใหญ่ทันที และเขาก็ถูกกุนซือในเวลานั้นอย่างพอลเชียรินส่งลงสนามในเกมที่อาเบอร์ดีนบุกไปพ่ายแพ้ดันดียูไนเต็ด0-1 ก่อนที่ในอีก 2 เกมต่อมาคัลวิน แรมเซย์จะได้รับโอกาสครั้งสำคัญในเกมที่อาเบอร์ดีนเปิดบ้านพบกับทีมยักษ์ใหญ่ของประเทศอย่างเซลติก โดยหลังจากที่ลอสแมคคอลลี่แบ็คขวาตัวหลักของทีมได้รับอาการบาดเจ็บในนาทีที่ 15 สตีเฟนการ์ดกุนซือคนใหม่ของทีมในเวลานั้น ตัดสินใจส่งแบ็คดาวรุ่งวัย 17 ปีอย่างคัลวิน แรมเซย์ลงสนาม และในท้ายที่สุดผลมันก็จบลงด้วยการเสมอกันไป 1-1 แบบชนิดที่ว่าเซลติกต้องไล่ตามยิงตีเสมออาเบอร์ดีนในช่วงนาทีที่ 90+3 และนั่นทำให้แบ็คดาวรุ่งวัย 17 ปีอย่างคัลวิน แรมเซย์ได้รับคำชื่นชมอย่างล้นหลามที่สามารถลงเผชิญหน้ากับทีมยักษ์ใหญ่ของประเทศได้อย่างไม่เกรงกลัว และหลังจากนั้นแรมซี่ยังถูกบรรดาสื่อยกย่องให้เป็นดาวดวงใหม่ของวงการฟุตบอลสกอตแลนด์อีกด้วย ต่อมาในฤดูกาล 2021-2022 หรือในปัจจุบัน คัลวิน แรมเซย์ก็ก้าวขึ้นมายึดเป็นแบ็คขวาตัวหลักของอาเบอร์ดีนได้อย่างเต็มตัว พร้อมกับออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในศึกยูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ลีกรอบคัดเลือกที่อาเบอร์ดีนเปิดบ้านถล่มฮักเคนทีมตัวแทนจากประเทศสวีเดนไป 5-1 ซึ่งคัลวิน แรมเซย์นั้นเป็นคนแอสซิสต์ในลูกที่ทีมขึ้นนำ1-0 แต่ทว่าในท้ายที่สุดอาเบอร์ดีนนั้นก็พลาดไปลงเล่นในศึกยูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ลีกหลังจากที่พวกเขาพ่ายแพ้ต่อคาราบักในรอบคัดเลือกนัดสุดท้าย แต่ว่าคัลวิน แรมเซย์นั้นก็ยังได้ลงเล่นในศึกยูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ลีกรอบคัดเลือกไปถึง 6 นัดด้วยกัน และสามารถทำไปได้ถึง 3 แอสซิสต์ซึ่งมากที่สุดในทีม ส่วนในศึกสกอตติชพรีเมียร์ชิพคัลวิน แรมเซย์ลงสนามให้กับอาเบอร์ดีนไปทั้งสิ้น 24 นัด ยิงไปได้ 1 ประตูและทำไป 4 แอสซิสต์พร้อมกับพาทีมจบในอันดับที่ 10 ของตาราง ซึ่งผลงานในฤดูกาลที่ผ่านมาจากการลงเล่น 35 นัดรวมทุกรายการคัลวิน แรมเซย์ยิงไปได้ 1 ประตูและทำไปถึง 7 แอสซิสต์พร้อมกับคว้ารางวัลดาวรุ่งยอดเยี่ยมของประเทศสกอตแลนด์ในปีนี้ไปครอง ซึ่งจากฝีเท้าที่ร้อนแรงและโดดเด่นเกินวัยไปไกล นั่นจึงทำให้ 2 ทีมยักษ์ใหญ่ของประเทศอย่างเซลติกและเรนเจอร์ทำการเปิดศึกแย่งชิงตัวเจ้าหนูคัลวิน แรมเซย์วัย 18 ปี แต่ทว่าเนื่องจากฝีเท้าของแรมซี่นั้นดังกระฉ่อนไปทั่วทวีปยุโรป มันจึงทำให้ทีมอย่างเลสเตอร์ซิตี้ ลีดยูไนเต็ด โบโลญญา แฟรงก์เฟิร์ต แมนยู และลิเวอร์พูลต่างสนใจในตัวเจ้าหนูแบ็คขวาดาวโรจน์วัย 18 ปีรายนี้เช่นกัน และในท้ายที่สุดก็เป็นทัพหงส์แดงลิเวอร์พูลของเจอร์เก้นคล็อปที่จัดการเซ็นเช็ค 4.5 ล้านปอนด์เพื่อกระชากตัวคัลวิน แรมซี่เข้าสู่ทีม เพื่อมาเป็น backup ในทางกลับขวาให้กับเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์โดยในนามทีมชาติคัลวิน แรมซี่ติดทีมชาติสกอตแลนด์ชุดเยาวชนมา 3 ชุด ในชุด U16 U17 และ U21 ซึ่งในท้ายที่สุดนี้แม้ว่าคัลวิน แรมซี่จะโดดเด่นในลีกสกอตแลนด์แต่ก็ไม่มีอะไรที่ยืนยันได้ว่าเขาจะเฉิดฉายได้ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ โดยในวัยเพียงแค่ 18 ปีเจ้าหนูแรมซี่นั้นยังมีอะไรให้ต้องเรียนรู้และพัฒนาอีกเยอะ แต่ถ้ามาอยู่ในมือของอาจารย์อย่างเจอร์เก้นคล็อปแล้ว เชื่อเถอะครับว่าอนาคตของเจ้าหนูคัลวิน แรมซี่นั้นจะสดใสและซาบซ่านอย่างแน่นอน สวัสดีครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับในคลิปนี้ทุกคนมีความคิดเห็นว่ายังไงกันบ้างเกี่ยวกับคัลวิน แรมซี่แบ็คขวาดาวโรจน์วัย 18 ปี นักเตะคนใหม่ของลิเวอร์พูลยังไงก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันที่ใต้คลิปนี้ดูได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ และจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของช่องเรา ขอบคุณครับ